ในโลกของ DeFi เนี่ยมันจะมี ระบบที่เป็นลักษณะของการให้กู้ยืมนะครับ ก็คือระบบที่เราเรียกว่า lending นะครับ lending protocol ซึ่งพวกนี้มันจะต้องมีคนที่มากู้กับคนปล่อยกู้ใช่ไหมครับ ฝั่งที่เป็นคนปล่อยกู้เราจะเรียกว่า lender นะครับ ฝั่งคนที่มากู้เราจะเรียกว่า borrower นะครับ แล้วก็พวกนี้เวลาที่เกิดการกู้ยืมเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีดอกเบี้ยเกิดขึ้นในระบบแอปพลิเคชันส่วนใหญ่ที่ทำอยู่วันนี้เราก็จะเรียกว่ามันเป็น lending protocol นะครับ ที่เอาไว้ให้ใครก็ได้ที่อยากจะกู้เงินเอาไปทำอะไรบางอย่างนะครับ ก็มากู้บนระบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมี condition อันหนึ่งนะครับสำหรับคนที่จะกู้ คุณจะต้องมีสินทรัพย์หรือ asset เนี่ยมา ตึงพูดง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านคือการมาตึงหรือเอามาค้ำนั่นเอง ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า collateral นะครับ การเอาสินทรัพย์หรือ asset มา collateral นะครับ เพื่อที่จะกู้เงินออกไปนะ ซึ่งพวกนี้มันก็จะมีกฎหรือระเบียบต่างๆนะว่า การที่คุณจะมากู้ การที่คุณจะมายืม คุณจะต้องมีสินทรัพย์มาค้ำ สัดส่วนมันจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับระบบนะครับ โดยปกติที่ผมเจอก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครที่อยากจะกู้เงินในโลกของ DeFi นะครับ คุณก็แค่มี Asset หรือ Digital Asset มาค้ำ คุณสามารถเอาตัวเงินเนี่ยออกไปใช้ได้นะครับ มูลค่าก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ตัวค้ำประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แต่บางที่ก็จะจะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้แล้วแต่นะครับ ต้องไปศึกษาดูดีๆนะครับ จะกู้ยืมอะไรในตัวระบบ DeFi นะครับ